พอไปถึงหมออาการของอากล้ามเนื้อหัวใจ อาการของการเต้นของหัวใจอย่างเงี้ยคืออ่อนแรงมากต้องมีการกระตุ้นหัวใจนะครับ ทุกคน สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะครับผมคือวันนี้อ่ามีเรื่องให้ตกใจอยู่หนึ่งอย่าง คือเมื่อกี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ผมไปทำงานแล้วก็ทำธุระที่นั่น แต่ว่าแม่โทรมาบอกด่วนมากเลยว่า ไอ้เจ้าข้าวเหนียวนะครับ โดนตะขาบต่อยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลด่วน ผมยอมแบบเทงาน <laughs> เพื่อกลับมาเยี่ยมหมานะครับ คือต้องรีบเดินทางมาตั้งแต่ตีสี่อะทุกคนไปกันเถอะ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้จะไม่ได้ใช้เสียงดังนะ เดี๋ยวเราไปดูน้องกัน จริงๆน้องน้องอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยหมอหมอหมอบอกว่าเห็นยังเมื่อกี้นะ
ฉีดยาอะไรยาแก้แพ้
ฮัลโหลข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวนั่นเลยกำลังซึมกำลังซึมดี
ข้าวเหนียว ฉีดยาแก้แพ้หนูซึมเลยเหรอลูก ข้าวเหนียว โอ้ยเล่นไม่ได้เลย เงียบเลย เงียบเลย
พักผ่อนนะลูกนะ เดี๋ยวตอนเย็นยายมารับ
ข้าวเหนียว เหนียว
ยาออกฤทธิ์ดี
ยาออกฤทธิ์เหรอลูก หลับเลยเหรอ เก่งมาเยี่ยมไง เก่งไม่ได้พาหนูมาเนี่ย
มาสนเลย
เก่งไม่อยู่บ้าน เหนียวหันหน้าหนีด้วย ข้าวเหนียว
นอนดีกว่า
เหนียวบ่สนใจเลยวะน้องไม่สนใจเลยอ่ะเป็นยังไงบ่อยากบ่กล้ากวน อาการยังไงเมื่อคืนนี้อาการเป็นยังไง
เส้นเลือดตีบกำลังจะช็อก หัวใจเต้นช้าลงช้าลง แบบคือมีแต่อ่อนแห้งอย่างเดียว
ไปยังไงคือไปสังเกตเห็นมันเนี่ย
มันมันมันบ่เล่นปกติมันจะเล่นมันจะร่าเริงแม่นบ่คือมันนอนอย่างเดียวเลย
เออ
เอาวางไว้จับยกขาขึ้นก็บ่ติงเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติงบัดนี้บัดนี้มันย่างออกมาข้างนอก แบงลงมามันย่างมาข้างนอก เซ
มันเซ่เลยบ่
เอียงข้าง เอียงข้างพร้อมย่างเซแล้วเอียงข้างแล้วอ้วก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 ออกมาเที่ยหนึ่งอุ๊ยบ่ไหวแล้วแบงแบง
ห้าความนะ
แบงกำลังสิออกไปข้างนอกบ่ไหวแล้วแบงจับรถได้มาเลย
โอ้เกือบบ่ทันตัวนี้นะ
แล้วบัดนี้นั่งมานำรถนี่คือเงียบเลย ต้องเอิ้นไว้ตลอดเลย
เออนะครับมันตื่นอ่ะบ่
คือตานี่มีแต่สิอยากหลับอยากไปอย่างเดียวเลย
อ๋อลูกมันตา
หมอหมอหมอก็เลยบอกมาฮอดปุ๊บหมอเอิ้นอ่า คุณยายมาดูตาบ่คือกันแล้ว
รู้มันตาบ่ไหวแล้ว
ใกล้สิไปแล้ว
อ๋อแสดงว่าทำมาซากว่านี้คือตานะสังเกตเห็นเนาะอ๋อตั้งแต่โทรหาเกณฑ์ตั้งแต่จักโมงอ่ะหาหกโมงนะ
ใช่ อืมนั่นแหละนั่นแหละเริ่มเริ่มนั่นแหละเริ่มอาการนะที่โทรหาเก่งนะ
อ๋อ มันสรุปมันถึงหยังกัด
มันหาบ่พ้อแต่ว่าแม่บอกว่า หมอบอกว่าคางคกก็เป็นได้ งูก็เป็นได้ แต่ว่าเราบ่เคยเห็นพวกนั้นจักเที่ยเนาะเราเห็นตั้งแต่ตะขาบ เก่งมันเห็นตะขาบโอ้แบงมันเห็นโอ้บาสมันเห็นตะขาบตัวใหญ่
โอ้ ถ้าจั่งซั้นน่ะ ปล่อยในบ้านก็บ่บ่ได้บ่ปลอดภัยจั่งซั้นน่ะ
ก็ยังว่าแม่อยากตัดหญ้าช่วงนี้ฝนตกเราต้องบ่ปล่อย
ปล่อยเลยก็บ่ได้
หมอบอกว่า เยอะโดนแมลงกัดมาเยอะ แล้วแพ้ก็คือถ้าไม่ทันก็คือตายอย่างเดียว
เนาะ
แต่ต่อก็ตายเนาะเก่ง
อุ้ยขยิบขยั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 บแล้วขยับนิดเดียว ขยับนิดเดียว ขยับนิดเดียว ขยับนิดเดียว
นอนแล้วกินยาแก้แพ้ หมอฉีดยาแก้แพ้
โอ้โห อุ้ยหูขยับได้ข้าวเหนียว คุณหมอให้มารับตอนเย็นเหรอลูก คุณหมอให้วันนี้แค่ดี
พันขาอีกแล้วเก่งพันขาอีกแล้วไอ้โดนโดนโกนคนขาอีกแล้ว
ดีค่ะ โดนท้อน ท้อนคนอีกแล้วเหรอ
โอ้ยหมาข่อยบ่สวยจักเที่ยเลย
ดีขึ้นนะวันนี้อาการแบบนี้
ดีขึ้นแล้วแค่เพลียยาซื่อ
อ๋อ หมอบอกเหรอ
ๆดีขึ้นแล้วมีแต่ให้มารับแต่ว่าแค่เพลียๆเฉยๆฉีดยาแก้แพ้
จะหายแล้วแสดงตอนเย็นก็มารับได้
ใช่
โอ้ยบ่ได้รอน้ำเขาน้ำง่วนเนาะ
มันจะลูก
เดี๋ยวเก่งซื้อค่ะเดี๋ยวเก่งซื้อคฤหาสน์ให้ลูกแบบว่า ไม่ต้องให้มันมีหญ้าเลยให้หนูวิ่งเล่นอย่างเดียวเลย เอาคฤหาสน์เนาะลูกเนาะ เอาที่ดินสักสิบไร่เนาะลูกเนาะ ให้หนูวิ่งอย่างเดียวเลยนะลูกเนาะ
สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อใหม่อีกละบุญรอด
ผู้หายแห้งแค่นี้โอเคแค่นี้เดี๋ยวอัปเดตอาการต่อตอนเย็น
อืม
เอาละครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนเย็นเรามารับ
รับอีหลีรับจริงจังบ่กวนแล้ว
ยาแพ้กำลังออกฤทธิ์หมอบอก
อืม ไปไปไปให้นอนให้นอนให้นอนบ่ได้รอดอกลูกกู
บ่ได้ดอกเก่งนะ.